อรุณสวัสดิ์ทุกๆคนด้วยนะคะ ถ้าได้ยินก็ ว่าไม่ได้ยินแหละ เพราะเสียงไมค์ไม่ค่อยดี อันนี้ไม่ได้ใส่หูฟังนะ พูดเต็มๆเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ อะไรวะ แป๊บนึง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ใน รายการ พาทัวร์ตะลุยถ้ำเนาะ เราเล่น เราก็ไม่ได้มาอะไรมากสักเท่าไหร่ คือเรามีอะไรจะบอกเว้ย เราเจอปราสาทในถ้ำเราพูดความจริงเราไม่ได้สร้าง นี่คือกล่องเว้ย ตอนแรกอะปรับโหมดเป็นมีชีวิต เพราะว่าเตรียมของกับน้องแล้วว่าจะอยู่หมู่บ้าน NPC ข้างบนเมื่อกี้ อะ แล้วคราวเนี้ย น้องพาเดินทัวร์ก็นึกว่าจะได้เจอเพชรเจอทองอะไรพวกนี้ แต่กลับมาเจอของที่แพงกว่านั้นคือปราสาท กูมาถูกทางไว้เนี่ย นึง กูลืม คือพาเจอยันปราสาทอะแล้วมันเป็นแบบ ถ้าสมมติมูลค่าของจริงคือแบบ โอ้ my god ใช่ ฉันมาผิดทาง ไม่อยากจะบอกทุกคนเลยนะ ว่า ปราสาทหลังเนี้ย เป็นปราสาทที่เก่าแก่มาก แต่ยอมรับว่าคุ้มมากที่ แบบมาเจออะ คุ้มมาก เป็นครั้งแรกเลย ตามจริงอะบอกน้องแล้วว่ามันจะมีอันนี้ใช่ไหม เนี่ยคิดว่ามันจะมีอันนี้เว้ย แต่ที่แท้มันเป็นปราสาท อันนี้คือพื้น ไอ อันนี้เราไม่ใช่เรื่องของแท้เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงจะพาไปดู กูมาถูกทางมั่นใจ1,000,000%ไม่ <laughs> นี่ไง เนี่ยน้องสาวเราบอกว่ามันมีประตูตรงนี้แป๊บนึงขอใส่ประตูก่อนทุบประตูทิ้งแล้วเพราะเราไม่รู้ไงว่าคือปราสาท แป๊บนึงไอ โอ้ขึ้นยากขึ้นเย็นปุ่มก็เล็ก เนี่ยน้องเราบอกว่าเฮ้ยพี่เนยตรงนี้มีประตูด้วยก็ คิดว่าน้องหลอกแหละ น้องแค่สร้างประตู แต่พอเข้ามาดูน้องคือน้องทุบเว้ยก็โอเคพอเข้าไปกัน ตามจริงเปิดประตูทิ้งค้างไว้ อันนี้เราสร้างเป็นบ้านเราไปแล้ว เอาปราสาทตัวเองเป็นบ้านตัวเองไปแล้ว ทุบพื้นแล้วทำพื้นใหม่ ตามจริงพื้นปราสาทไม่ใช่แบบนี้นะ ตามจริงพื้นปราสาทเป็นแบบแป๊บนึงเดี๋ยวให้ดูบล็อกเลยดีกว่า ตามจริงพื้นปราสาทเป็นแบบนี้ แต่พอดีว่า คือมีน้องบอกว่าพี่เนยช่วยทำให้พื้นเนี่ย มันเป็นแบบนี้ได้ไหมแบบของใหม่ๆแบบเนี้ยได้ไหมเราก็เลยทุบแต่ยังทำไม่เสร็จ โอ้โห คิดว่าห้องมันมีแค่นี้เหรอ ก็เลยบอกว่าถ้าอยากจะให้มันเสร็จเร็วๆก็ต้องให้น้องมาช่วยด้วย แต่น้องยังไม่ว่างเนาะ ก็เลยจะให้มาช่วยทีหลัง แป๊บนึง เดี๋ยวพาเดินทัวร์เนาะ อันนี้ชั้นที่เท่าไหร่วะ อันนี้เขียนป้ายทั้งหมดไปแล้วนะ ชั้น4อะไรวะ แป๊บนึงนะ นี่ก็ห้องสมุดเนาะ โอ้ my god ใหญ่มาก นี่ทุบเรียบร้อย ตามจริงพื้นมันเป็นอย่างนี้แต่เราทุบแค่นี้เพราะจะทำแค่นี้ก่อน แป๊บนึง เนี่ยมันใหญ่มากๆคือหลงพากันหลงตัวพากันหลงเพื่อนตัวเองหลายรอบมากตามจริงแบบนี้มาเจอกันแค่สองคนชวนน้อง อีกหนึ่งคนมาเล่นเนาะอันนี้ของข้าวหอมห้องของน้องข้าวหอม โอ้ยเริ่มพูดเบาแล้วเจ็บคอ หวังว่าจะได้ยินกัน อันนี้น้องเมย์ทำ ที่เขามาเล่นด้วยเนาะเนี่ยพากันหลงหลายรอบมาก สำหรับตัวเราเราจะจำแค่ห้องสมุด ห้องนอนตัวเองแค่นี้ที่เหลือให้น้องๆจำกันเอาเองตูไม่จำหรอก เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนห้องนอนของแต่ละคนก็จะแบบ เล็กมาก แป๊บนึงกูหลงใช่ไหมนั่นไงกูว่าแล้ว ต้องออกไปตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนเราจะจำแค่ห้องนอน แค่อย่างเดียวทางออกห้องนอนแล้วก็ไอ้นี่ห้องสมุดจำแค่นี้ ลงไปชั้นนี้ อันนี้เราไปห้องนอนแล้วนะ ตามจริงห้องนอนของน้องเมย์อยู่ใกล้เรามากมันก็ไม่ได้มากขนาดนั้น แป๊บนึง หวังว่ากูเดินมาไม่ผิด กูเดินมาผิดเมื่อกี้ต้องเดิน เมื่อกี้เดินไปผิดทาง เข้าใจไหมว่าคนเจ็บคอก็เลยต้องพูดเบาๆเนี่ยน้องเมย์มันทุบอะ แป๊บนึงเดินหาห้องตัวเองอะ นี่ลงบันไดอุ้ยเชี่ยสัตว์ คือเล่นคนเดียวมันจะแบบ สยองว่ะอันนี้ชั้นหนึ่งเนาะคือเราอยู่ชั้นหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงไปห้องน้องก่อนอันนี้ห้องครัว ห้องครัวเตรียมเรียบร้อยแป๊บนึง ห้องเมย์นี่ไงห้องน้อง แล้วเราก็ต้องเดินอ้อมอีกแล้วใช่ไหมตามจริงก็ออกไปข้างนอกก็ได้นี่หว่าแต่นี่คือทางประจำก็ต้องเดินมานี่เพราะตรงนั้นมาตันไม่ใช่หรอ ก็จะเป็นห้องเรานี่เขียนไว้แล้ว นี่เรามีสัตว์เลี้ยงเป็นน้องวัวห้องจะแบบโคตรกว้างแต่เสือกไม่มีอะไรให้ตกแต่ง ครัวห้องครัวห้องน้ำเรามีเรียบร้อยนะเดี๋ยวไปดูก็ห้องครัวเมื่อกี้แหละเดี๋ยวพาไปทั่วเลย ทั่วเซิร์ฟอะให้หลงไปเลย เราเล่นเราจำทางได้ เป็นคนจำง่ายเจ็ดตรงนี้ไม่มีอะไรมากไม่ได้ตกแต่งอะไรทั้งนั้น มันหลอนหลอน พื้น เอ้ยน้องกูทำ มันจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยเล่นกันในของแท้นี่ของปลอมไม่มีของแท้ ไปต่อ คือ ของแท้เสือกไม่เจอมึง โอ้โห แป๊บนึงห้องนั้นเราจะไม่ไปแล้วไม่รู้ทำไมขอไป ขึ้นมาชั้นสองเลยจ้านี่ชั้นสองเนาะ คือจะเป็นห้องคุกแต่เราจะทำห้องคุกนี้ หนึ่ง เราจะทำเป็นห้องนอนของน้องไปเลย สองนี่ อันนี้คือชั้น3แบบนึงนี่คือชั้น3ตามจริงมันไม่ได้มีแค่ชั้นแค่นี้นะ มันมีเยอะกว่านี้นะ นี่คือชั้น3ใช่ไหม ที่เขียน4มันไม่ใช่ชั้นนี้ไปมันคือให้ขึ้นไปเป็นชั้น4หมายความว่านี่เหรอชั้น4ไม่ใช่ อันนี้เป็น ประตูทางออกใช่กูลืมโทษ ประตูทางออกแต่ชอบไม่มีอะไรปิดไว้นี่ชั้น4ชั้น4ก็ไม่มีอะไรมากเช่นกัน เนี่ยฮ่องกงอีกแล้ว เจอแต่ฮ่องกงว่ะเหมือนอย่างกับคุก อุ้ยบัก นี่ก็จะไม่มีอะไร เราพาทัวร์แค่ชั้น4ตามจริงมีทั้งหมด5ชั้นเนาะแต่ขี้เกียจพาไปชั้น5เข้าใจไหมมันปวดมือ เดินก็ดูปุ่มด้วยโคตรเล็ก แป๊บนึง ปิดไว้จะได้ไม่เสียมารยาท ก็พาทัวร์กัน <laughs> ก็พาทัวร์แค่แป๊บเดียวเองนะ มันจะเป็นห้องสมุดหนึ่งเนาะเป็นห้องสมุดที่เราเจอที่มันจะมีตามจริงมีหยักใยแต่กำจัดไปเรียบร้อยแล้วหมดแล้วด้วย โอ้ยขึ้นไม่ได้แป๊บนึง ใช่กูรู้ทำไมขึ้นไม่ได้ ไม่มีบล็อก เข้าใจไหมว่าปุ่มมันเล็ก ไม่บิน นี่ใช่ไหมอันนี้คือสมุดเราไม่สร้างใหญ่ขนาดนี้ อาจจะเคยสร้างแต่ไม่ได้หมายความว่าจะสวยขนาดนี้มาก่อน ลงไปก่อนแป๊บนึง นี่ห้องสมุดของลอนดอน ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย <laughs> เล่นอะไรวะ ตามจริงมีแท่นไปนี่แบบแป๊บนึงอยู่ไหนวะ นี่ มันเป็นทางไปหามังกร มังกร แต่ แบบเนี้ย มันมีนี่ก็จริงเว้ยมีไอ้เจ้าอะไรวะกูลืมชื่อ อ่านอังกฤษยังไม่เก่งอยู่เนี่ย มีเจ้านี้อยู่เว้ย แต่มันไม่มีดวงตามังกรเว้ยดวงตามังกรอะเราก็เลยไปหาไม่ได้แล้วเราก็ไม่คิดที่จะไปหาอยู่แล้วเพราะมันต้องฆ่ามังกรให้ตายถึงจะออกมาได้แล้ว แล้วก็เลยตัดสินใจว่า เป็นแท่นบูชาทิ้งของกันแล้วกันแล้วก็จะมาทิ้งของกัน ทิ้งของลงไปเลยแบบนี้ น้องเราก็จะชอบแบบมานี่แล้วก็ทิ้ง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 ไปเถอะเพราะ <laughs> มันไม่มีดวงตามังกรเอามาทำไมไม่รู้ นี่เห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นใยแมงมุมอันนี้เราไม่ได้หลอกนะอันนี้ห้องนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาด เนี่ยห้องนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเนี่ย แป๊บนึงขึ้นก่อน น่ะห้องเนี้ย ห้องแบบเนี้ยยังไม่ค่อยได้ทำความโอ๊ย ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดก็เลยจะแบบ โอ้โห เห็ดขึ้นละ ตามจริงห้องสมุดนี้เป็นห้องสมุดของทุกคนแต่มันอยู่ใกล้น้องสาวแล้วทำไมน้องสาวไม่ทำวะ ลำบากกูอีกโอ้ยบอกจะทำความสะอาดเธอ ให้กูลำบากทำพื้นกับทำความสะอาดเองว่างั้นแหละ ตายมีน้องสาวอย่างนี้แหละ แต่เป็นน้องสาวไม่แท้มากกว่า โอ้ยเสียงเริ่มเบาแล้ว คิดว่าจะได้ยินกันนะ ไปดีกว่า เออนี่ร้านหลอนๆ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปเล่นกับน้องให้ดูทีหลังเนาะแป๊บนึงหาทางออกก่อน เออทางออกมาถูกไม่ใช่ทางนี้ เดี๋ยวออกข้างนอกก่อน โอ้ยกูจะกลับ ออกไปข้างนอกกูจะกลับ กลับ มันเดินยากซะหน่อยเพราะปุ่มมันเล็ก เอ้ยถูกแล้วนี่หว่า ปวดมือเป็นบ้าเลย แล้วก็มารีวิวแค่นี้แหละก็มันมีแค่ปราสาทเดียวนี่นะมันไม่ได้มีหลายแบบ มืดแล้วเหรอวะ งั้นก็จบกันแค่นี้นะคะบ๊ายบาย